ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
เป็นพระนี่ยากเหมือนกันนะ อยู่เฉยๆเขาก็ว่าขี้เกียจ ให้นโยบายมาว่า ให้สอนญาติโยม ให้นิสิตนักศึกษาประชาชนให้เยอะๆให้มีศีลมีธรรมพอสอนไปก็บอกว่าขยันเกินไป เลยมีปัญหาอยู่ทุกวันนี่แหละ วัดไหนก็ไม่รู้แถวๆคลองหลวง เขาบอกว่าขยันเกินไป แต่ว่าพระเณรลูกชายหลวงพ่อเนี่ย เฉพาะผู้ที่บวชช่วงสั้นนะลูกนะ ที่ยุวะ กัลยาณมิตรมั่งมัชฌิมมั่งอะไรต่ออะไรเนี่ยบวชเป็นพระเป็นเณร ช่วงสั้น ไม่กี่วันบ้างหรือแค่เดือนเศษๆบ้าง ต้องคิดอย่างนี้นะลูกนะเรามีเวลาจำกัด ในเพศของ สมณะ ซึ่งถือว่าเป็นเพศที่สูงที่สุด ที่มนุษย์เทวา ผู้มีบุญผู้รู้ทั้งหลายเขาเคารพกราบไหว้ มาเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยเนี่ย กลับเป็นจังหวะชีวิตที่ดีของเรา ที่ได้มาบวช และผ้าผืนนี้เป็นผ้าผืนสุดท้ายนะลูกนะ ของผู้มีบุญจะได้สวมใส่ ไม่มีบุญไม่มีสิทธิ์ครองผ้ากาสาวพัสตร์ เนี่ยที่สีทอง บริสุทธิ์ตั้งแต่เกิดเหมือนทองคำเนี่ยพอเกิดมาก็บริสุทธิ์ ตกอยู่ในโคลนก็เรียกว่าทอง ตกอยู่ในที่โสโครกก็ยังเรียกว่าทอง ตกที่ดีๆก็ทองทองทอง สุขปลั่งสดใส งามตั้งแต่เกิดไม่ต้องเจียระไนเหมือนเพชรเหมือนพลอยเลย ผ้ากาสาวพัสตร์นี้แหละ ครองได้ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์เรื่อยมาถึงตรงนี้ สำคัญนะลูกนะ และชุดนี้เป็นชุดสุดท้าย ของผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต ที่จะหนีวัฏฏะ ที่จะเอาชนะพญามารได้ ก็ชุดนี้แหละ ชุดหลากสีชุดอื่นไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ ที่จะหนีวัฏฏะ ไปลองศึกษาดู ในพระไตรปิฎกยืนยันเหมือนกันหมด แม้แต่เป็นฆราวาส ที่อย่างพระพาพาอาพาหิยะ ไม่ได้ทำทานด้วยจีวร เมื่อบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วไปแสวงหาจีวร เมื่อไม่ได้แถมถูกโควิดตาย ก็ต้องปรินิพพาน เพราะนั้นผืนนี้สำคัญมาก ผู้มีบุญเท่านั้นจึงจะได้ครอบครองจะได้สวมใส่ ต้องตระหนักตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะลูกนะ แล้วทรงผมนี่ก็เป็นทรงผมทรงสุดท้าย ชาวโลกเขาทรงไม่เสร็จ เดี๋ยวก็ตะลุยเกษาเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวเดี๋ยวหยิกเดี๋ยวเหยียด เดี๋ยวแสกเดี๋ยวโกนครึ่งนึงเดี๋ยวโกนสองข้างโผล่ตรงกลางเหมือนนกเอี้ยงเดี๋ยวสารพัด แต่นี่ทรงสุดท้ายนะลูกนะ ใช้มีดโกนเป็นหวีเนี่ย ปลงไปแล้วก็ โอ้มันโล่งโปร่งหมดกังวลเลย ต้องเสียเงินเสียทองอะไร เพศนี้สำคัญนะลูกนะ หวงแหนให้ดีเราจะมีโอกาสมาสวมอีกครั้งหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะตายซะก่อนก็ได้ นี่ไม่ได้ขู่ให้กลัวนะแต่มันเป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาแล้วในยุคนี้แหละไม่ต้องไปดูยุคในอดีต เมื่อ เป็นอย่างนี้ เรามีเวลาจำกัดนะลูกนะแค่ไม่กี่วัน แค่เดือนเศษ ลูกพระลูกเณรที่รักทั้งหลายเนี่ยฟังเอาไว้ ใช้วันเวลาให้เป็นประโยชน์ต่อการประพฤติธรรม ทำศีลสมาธิปัญญาให้มันเกิดขึ้น ให้เราเกิดความปลื้มใจเลื่อมใส ในความเป็นพระเป็นเณรเป็นนักบวชของเราทุกวัน หากินไปเป็นวันๆหาความปลื้มใจในความบริสุทธิ์ในศีลสมาธิปัญญาไปวันๆแล้วก็ทำพระนิพพานให้แจ้งคือมุ่งเป้าหมายเอาไว้อย่างนี้นะลูกนะ ทั้งลูกพระลูกเณร ตั้งใจอย่างนี้ให้ดีแล้วบุญจะเกิดขึ้นกับตัวของเรา เกิดขึ้นกับโยมพ่อโยมแม่ หมู่ญาติที่มีชีวิตแล้วก็ละโลกไปแล้ว อย่างมหาศาลทีเดียวแหละ โลกยุว่าเนี่ยที่ตัวเล็กๆเป็นสามเณรน้อยน่ารักน่าเอ็นดู ยังมีโอกาสซนได้เยอะนะลูกนะ ซนได้ตลอดชาติเลย แต่ว่ามีเวลาไม่ซนแค่ไม่กี่วัน นับได้ไม่กี่วันนั้นแหละ ก็ อะไรล่ะยอมไม่ซนสักไม่กี่วันนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวเราไปซนตลอดชาติได้เลย จะได้ปลื้มใจเวลาโตขึ้นนึกย้อนหลังว่าเออเคยมาบวชเป็นสามเณรยุวะ โอ้ยสงบเสงี่ยมเรียบร้อย สมกับเป็น สามเณรน้อยพระน้อยอย่างนี้เนี่ย มนุษย์เทวดาก็กราบไหว้ จะได้ชื่นอกชื่นใจนะลูกนะ แล้วก็อย่านอนดิ้น อ่า นอนสวยๆเทวดาเข้ามาลงมารักษาเขาจะได้ชื่นใจ กลับไปเล่าให้พรรคพวกฟังว่าโอ้สมณเณรน้อยองค์นี้ นอนไม่ดิ้นเลย แล้วไม่ซนด้วย โอ้จีวรก็สวย ไม่ต้องเซ็นลายเซ็นใหญ่นะลุงนะเพราะว่าปีต่อไปจีวรชุดนี้เนี่ยเราจะเอาไป ให้กับผู้มีบุญในปีต่อไปเนี่ยต้องประหยัดหน่อย ทีนี้ถ้าหากว่ามีลายเซ็นของลูกเณรเซ็นไว้โอ้ยาวเหยียดเลย มันก็ต้องเอาไปทำอย่างอื่นนะ แล้วก็เทวดาก็จะได้สรรเสริญด้วยนะลูกนะลูกลูกสมณเณรยุวะนะ แต่ถ้านอนดิ้นก็ดีซนก็ดีเนี่ย หรือนอนตื่นสายเทวดาเขา มาเห็นแล้วเนี่ย เขาเมินเลยแหละ จ้างสักพันก็ไม่หันไปมอง นะลูกเณรนะ